ทำไมสินค้าก๊อปถึงเรียกว่าเซินเจิ้น นิยามคำเรียกติดปากของคนไทย ทุกครั้งที่เห็นสินค้าก๊อปหรือสินค้าคุณภาพไม่ดี มักถูกตีตราว่าเซินเจิ้นอยู่เสมอ แต่เคยสงสัยไหมว่าคำว่าเซินเจิ้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมจากชื่อหนึ่งในเมืองของประเทศจีน ถึงถูกนำมาใช้เรียกหรือนิยามสินค้าก๊อปได้ เซินเจิ้นเป็นเมืองในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศจีน มีอาณาเขตติดกับฮ่องกง เป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในอดีต ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย เซินเจิ้น เป็นเพียงเมืองที่มีหมู่บ้านชาวประมงขนาดเล็ก มีอุตสาหกรรมหลักคือ การผลิตทั้งสินค้างานแบรนด์ และสินค้าก๊อป จนกระทั่งในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รัฐบาลเติ้งเสี่ยวผิง กำหนดให้เซินเจิ้น เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกของจีน เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ และเป็นพื้นที่นำร่องสำหรับการปฏิรูปเศรษฐกิจของจีน ซึ่งช่วงนั้นเซินเจิ้นมีการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านการผลิต เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า และของเล่น ต่อมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เซินเจิ้นได้กลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนจากต่างประเทศ ทำให้บริษัทเทคโนโลยีเริ่มมองพื้นที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการผลิต ส่งผลให้ผู้คนเริ่มย้ายถิ่นฐานเข้าเซินเจิ้นมากขึ้น ทำให้มีการเติบโตของ จี ดี พี อย่างรวดเร็วจนกระทั่งเมืองเริ่มกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนขนาดใหญ่ระดับโลก มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เช่น หัวเว่ย บี วาย ดี และ ดี เจ ไอ มาตั้งฐานออฟฟิศและฐานการผลิต โดยจุดเริ่มต้นของคำนิยามว่าเซินเจิ้น ที่ใช้เรียกแทนสินค้าก๊อป เกิดจากในอดีตคนไทย นิยมไปนำสินค้าก๊อปจากเมืองเซินเจิ้น มาขาย ทั้งอุปกรณ์มือถือ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือนาฬิกาก็ตามจึงเกิดเป็นคำเรียกสำหรับใช้แทนสินค้าก๊อปว่า สินค้าเซินเจิ้น ซึ่งปัจจุบันเซินเจิ้นได้พลิกโฉมหน้าใหม่ จากเมืองของก๊อปกลายเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีของจีน หรือถึงขั้นเรียกว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของจีน และยังเป็นฐานที่มั่นของบริษัทยักษ์ใหญ่ และต่อมาในยุคประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ให้มณฑลกวางตุ้งและเมืองเซินเจิ้น เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจทางภาคใต้ของประเทศจีน ที่โดดเด่นทางด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทั้งภายในประเทศ และดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศ มายังจีนอย่างมหาศาล ไม่เพียงแค่เมืองเซินเจิ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเมืองทางตอนใต้ อย่างเมืองกวางโจว และฝอซานอีกด้วย ที่เป็นเมืองเขตเศรษฐกิจที่สำคัญของจีน ในอุตสาหกรรมด้านสินค้าแฟชั่น และเฟอร์นิเจอร์ ปัจจุบันเซินเจิ้นเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมระดับโลก เมืองที่สร้างนวัตกรรมของตัวเอง ทั้งหุ่นยนต์ โดรน รถยนต์ อี วี หรือแม้แต่ชิปคอมพิวเตอร์ก็ตาม ดังนั้นคำว่าของเซินเจิ้นที่เคยสื่อถึงของก๊อปในอดีต กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีจีนยุคใหม่ ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย พร้อมบริการ Go to China พาเดินตลาดค้าส่งที่จีน
CTW CARGO.